แล้วนะครับแต่ว่าจะทำอย่างไรเพื่อแก้ไขปัญหา วันนี้เราสอบถามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ คุณพีระศักดิ์หินเมืองเก่าตอนนี้ท่านผู้ว่าอยู่ในสายกับเราแล้วครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณแอมครับคุณณรงค์ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะณเวลานี้นะถือว่าเราแก้ปัญหาทั้งหมดได้แล้วหรือยังหรือว่ายังต้องห่วงอะไรอีกเพราะว่าเห็นทางจังหวัดติดต่อฝนหลวงเอยอะไรเอยไปเรียบร้อยแล้ว
ครับขอโทษนะครับผมคิดว่าข่าวที่ออกไปทางสื่อขณะนี้น่าจะคลาดเคลื่อนไปพอสมควรทีเดียว
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เหตุที่เกิดเนี่ยมันเกิดตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นศุกร์ 13 ครับ
ครับ
ค่ะ
วันนั้นเหตุ
ครับ
ค่ะ
ที่เกิดเนี่ยมันเกิดตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นศุกร์ 13 ครับ
ครับ
ค่ะ
วันนั้นเราวิกฤตที่สุด
ครับ
นะครับและหลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับจนถึง 18 19 เนี่ยถึงเมื่อวานเนี้ย
ครับ
ทุกอย่างคลี่คลายหมดแล้วแล้ววันนี้เนี่ยเกือบปกติแล้วนะครับ
ค่ะ
ผมมีข้อสังเกตเรื่องการปิดโรงเรียนของท่านผอ.อาชีวะเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับแต่ว่าโรงเรียนใน เขตเทศบาลเนี่ยมีทั้งโรงเรียนประถมมัธยมเอกชน วิทยาลัยอะไรต่างๆมากมายนะฮะ
ครับ
ไม่มีใครปิดแม้แต่โรงเดียวนอกจากอาชีวะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็สงสัยอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ได้ตรวจสอบถามไปก็ปรากฏว่าทางเทศบาลเองก็ดูแลอยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ เกินกว่าเรื่องของภัยพิบัติหรือเรื่องของภัยแล้งเรื่องของการขาดน้ำก็ได้
เนาะฮะ
ครับอันนี้ผมคงไม่เข้าไปพูดแหละแต่ผมจะเรียนให้ทราบว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้ของจังหวัดนครศรีธรรมราชในเขตเทศบาลนคร
ครับ
น้ำเกือบปกตินะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ มีฝนตกมาโดยตลอดวันนี้ก็ตกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
ครับซึ่งถ้าพูดโดยประเมินสถานการณ์แล้วหากไม่มีภาวะฝนทิ้งช่วง เป็นจำนวนหลายๆวันเนี่ยเชื่อว่าขณะนี้เราผ่านพ้นวิกฤตไปแล้วครับ
ครับ ครับ งั้นแสดงว่าศุกร์13เนี่ยมีปัญหาจริง แต่ว่ามันผ่านพ้นไปแล้ววิกฤตตรงนั้นนะฮะ
ถูกต้องครับตอนนั้นเนี่ยโรงพยาบาลเดือดร้อนที่สุดเพราะโรงพยาบาลวันหนึ่งโรงพยาบาลมหาราชนะฮะใช้น้ำถึง
ครับ
13,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทาง อยู่ปลายสายของการของประปาของเทศบาล
ครับ
เราก็ได้ใช้ระดมพวกรถบรรทุกน้ำต่างๆไปช่วยขณะนี้ก็ไม่มีปัญหานั้นแล้วครับ
ครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวเรื่องของชาวบ้านในเขตเทศบาลเองก็ไปชุมนุมประท้วงในเทศบาลด้วย เรื่องของปัญหาน้ำประปาไหลอ่อนหรือว่าไม่ไหลเลยเนี่ยนะฮะ
มันคนละประเด็นครับณรงค์
ฮะ
คือขณะนี้เนี่ยปัญหาเรื่องประปาไม่ไหลหรือว่าน้ำไม่พอใช้ในฤดูแล้งของเทศบาลนครศรีธรรมราชเนี่ยมันเกิดมาเป็นเวลานานแล้วครับ
ครับ
โดยเฉพาะ5 ปีหลังเนี่ยเกิดขึ้นทุกปี
ครับ
ปัญหามันเกิดจากการขาดแหล่งน้ำดิบ
ครับ
ทางโรงพยาบาลประทานโทษทางเทศบาลก็พยายามหาทางแก้ไข
ครับ
แนวทางหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาระยะยาวเนี่ยครับคนละประเด็นคือเป็นระยะสั้นก็คือเรื่องวิกฤตขณะนี้
ครับ
ค่ะ
กับระยะยาวที่เขาจะแก้ไข แต่บังเอิญเอามาไว้ในเวลาเดียวกัน
อ๋อฮะ
อืม
นะก็เกิดการสับสนเขาจะนำเรื่องเข้าสภานะครับทางเทศบาลเนี่ยว่า ขออนุมัติสภาเพื่อจะให้เอกชน
ครับ
เข้ามาลงทุนในการจัดหาแหล่งน้ำดิบโดยเทศบาลจะเป็นผู้รับซื้อน้ำดิบจากเอกชน
ครับ
นะครับซึ่งก็ยังไม่ได้เข้าสภาก็มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นและคัดค้าน
ครับ
นะครับการประชุมก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะอันนี้ที่กรรมการเราชี้เนี่ยชี้ข้อเท็จจริงว่ามันเป็นคนละประเด็นกับวิกฤตน้ำขาดแคลนตอนนี้
อืม
ครับ
เพราะสิ่งที่เขาทำและประชาบ้านประท้วงเนี่ยคือเรื่องที่จะต้องแก้ในระยะยาวต่อไปครับ
ก็คือการหาแหล่งน้ำดิบมาทำผลิตเป็นน้ำประปา
ถูกต้องครับ
อ๋อซึ่งยังขัดแย้งกันอยู่ระหว่างสภาเทศบาลเองจะนำเรื่องนี้เข้าเพื่อซื้อน้ำดิบจาก เอกชนประชาชนที่เขาทำแต่ว่ามีประชาชนไม่เห็นด้วยอีก
ครับ ครับ ครับประชาชนก็ต้องฟังสองฝ่ายนะครับฝ่ายที่เห็นด้วยก็มีนะครับไม่ใช่ไม่เห็นด้วยเสียทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
ก็เช่นเดียวกับสภานะฮะประชาธิปไตยเนี่ยก็จะมีฝ่ายสนับสนุนกับฝ่ายค้านหรือฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็แต่เขายังไม่ได้ประชุมก็ไม่ทราบว่าผลถ้าประชุมผลจะออกเป็นประการใดเราไม่สามารถคาดเดาได้
อืม
ครับ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับถ้าหากแม้จะผ่านการประชุมสภาไปแล้วยังมีเหลืออีกหลายขั้นตอนโดยเฉพาะขั้นตอนสำคัญคือการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนที่เรียกว่าประชาพิจารณ์
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
และเทศบาลก็ไม่สามารถดำเนินการได้เลยหากไม่ได้รับอนุมัติจากกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ อ๋อสุดท้ายอยู่ที่มหาดไทย
นะครับหรือเกินกว่า ครับ ครับใช่ครับ
ค่ะเอ๊ะแล้วที่อาชีวศึกษาจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยหยุดเรียนไปแล้วหยุดประกาศมาว่า23-27หยุดก็คือหยุดแล้วจะมีเพิ่มอีกไหมคะ
คืออำนาจการประกาศเนี่ยเป็นอำนาจนะตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยของผู้บริหารสถานศึกษา
ค่ะ
ที่จะพิจารณาความเหมาะสม นะครับทีนี้ถ้าหากถามผมว่ามีความจำเป็นขนาดนั้นไหม
ครับ
ผม ว่าไม่จำเป็น
ครับ
นี่มันไม่ใช่อำนาจผม
ครับ
ครับเมื่อท่านตัดสินใจไปแล้วท่านก็รับผิดชอบสิ่งที่ท่านตัดสินใจไป
อ๋อ ฮะฮะ
เพราะคนอื่นเขาก็ไม่หยุดเนี่ยครับ
ครับครับครับ
ใช่ไหมครับก็ต้องวัดดูกันมาตรฐานว่าอย่างนี้มันก็แสดงว่ามีสองความเห็นความคิดทำไมที่อื่นเขาแก้ปัญหาได้ล่ะครับ
ครับ ครับ
ค่ะอืม
อืมนะ
นะฮะ
คืออย่างที่ท่านผู้ว่าบอกว่าในพื้นที่เองเนี่ยฝนก็ตกมาแล้วตั้งแต่ 17 พฤษภาคมแล้วก็ตามข้อมูลบอกว่าวัดได้ถึง 55.3 มิลลิเมตรก็ดูในภาพเนี่ยเรื่องของแหล่งน้ำเนี่ยก็เพิ่มขึ้นชัดเจนแล้วนะฮะ
ครับ ครับ ตอนนี้ผมเรียนเลยนะครับว่าเกือบปกติครับ
ครับ
ครับน้ำไหลเกือบทุกบ้านนะฮะแต่คงไม่รับประกันว่าทุกบ้านแน่นอน
ครับครับ
เพราะว่า ขณะนี้นะฮะมันปัญหาที่มันมีความขาดแคลนเป็นเวลานานเนี่ยน้ำก็จะขุ่นข้น
ครับ
นะครับไอ้น้ำข้นถังน้ำอะไรก็จะออกมาประชาชนเดือดร้อนแน่
ครับ
แต่หลังจากนี้ไปนะฮะวันสองวันเนี่ยมันจะเข้าสู่ภาวะที่ ปกติก็ฉีดไปเรื่อยครับ
ครับงั้นก็แสดงว่าเรื่องของการผลิตน้ำประปาของการประปาในนครศรีธรรมราชเนี่ยเห็นท่านผู้ว่าสั่งว่าให้ เดินเครื่องเต็มกำลังแล้วนะฮะ
ตอนนี้เดินเครื่องเต็มกำลังก็คือทั้งหมดเนี่ยก็คือ 53,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเดินได้เพียงครึ่งเดียวประมาณ 28,000 25,000 ตอนเองก็เดือดร้อนกันสิครับ
ค่ะอืม
แต่ว่าปัญหานั้นผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะฮะ
ผ่านไปแล้วครับ ฝนเริ่มตกครับฝนเนี่ยมันก็ ตอนนี้ประการที่หนึ่งเลยมี เมฆมีความชื้นเพียงพอ
ครับครับ
เราก็ได้รับความร่วมมือจากท่านอธิบดีกรมฝนหลวงนะครับ
ครับ
ได้สั่งให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้มาทำฝนเทียม
ครับ
ให้เรา
อืม
ทุกวันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณในโอกาสนี้ด้วยแล้วก็ทำให้สภาพ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชคลี่คลาย โดยเร็วเลยทีเดียวนะครับ
ครับครับแต่ว่าอย่างก็ตามเห็นท่านผู้ว่าบอกว่าชาวบ้านหรือว่าประชาชนในพื้นที่เองยังคงต้องช่วยกันประหยัดก่อนนะฮะ
แน่นอนครับแน่นอนเราไม่สามารถที่จะ เปิดพยากรณ์ได้ว่าฝนเนี่ยมันจะตกอยู่ได้อีกนานไหมเพราะว่าการทำฝนเทียมเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆทำได้ครับ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับความชื้นนะครับคุณณรงค์แล้วก็เมฆที่จะมีมา
ครับ
ตอนนี้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงเหนือใช่ไหมฮะ
ครับ
จากอันดามันเนี่ยมันพัดมาถึงเรามันก็มีผล ต่อของเราด้วยมันทำให้มีฝนมีอะไรต่าง
นะฮะ
ๆครับผม
ก็คือเมื่อสักครู่นี้คุยกับท่านอธิบดีกรมอุตุเองก็บอกว่าช่วงนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ
เป็นข่าวดีครับเป็นข่าวดีมาก
ครับครับก็ชัดเจนนะฮะก็คือ
อืมค่ะ
ครับ
กรณีวิทยาลัยอาชีวศึกษานครศรีอยุธยาที่เป็นอำนาจของเขานะฮะทางจังหวัด ไม่ได้ก้าวล่วงก็เป็นอำนาจในการพิจารณาแต่ว่า ของที่อื่นเนี่ยเขาบริหารจัดการได้สถานการณ์ก็ปกติแล้วตั้งแต่
ครับ
19 พฤษภาคมที่ผ่านมา
ถูกต้องครับ
ครับครับชัดเจนนะฮะขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าครับ
ขอบคุณคุณณรงค์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุยกับทางผู้ว่าราชการหลายจังหวัดเลยมีปัญหาเหมือนกันเรื่องแหล่งน้ำดิบเพื่อนำมาผลิตเป็นน้ำประปาเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้เยอะมาก ที่ขาดแคลน
ก็ปีนี้เห็นไหมครับสภาพภูเขาแต่